เพื่อนครับวันนี้พี่เพิร์จะมารีวิวประทัดอันใหญ่นะครับ ดู
ไหนโว้กี่อันนี้เขาเรียกกี่หมื่นนัดนะ
ไม่รู้
<laughs> รีวิวยังไงวะไม่รู้
นี่ ทุกคนดู ทุกคน
10,000 นัด ดูดีว่าจะยาวขนาดไหนโห
ทุกคนดู ทุกคนดู
เหมือนล้อรถเลยอ่ะ
ทุกคนล้อรถจ้า
นี่
<laughs> อะไรนะจ๊ะ
ล้อรถ
ล้อรถ ดูดิ
เอามึงไปขับเดี๋ยวกูจะแขวนนะ เอากิ่งนั้นนะพอ ลงก่อนลูก
มันต้องยาวมากนะ
ลงก่อนนะให้ลงก็ดีโน่นไปหาทางแม่ด้วย
มาหาทางแม่นี่มา
เร็ว
กลัว
<laughs> กลัวทำไมล่ะ
กำลังจะเดินผ่านละ แม่อันนั้นกล่องโคตรเล็กอะอันนี้กล่อง
ไหนเรามีวิธีแขวนประทัดโดยการทำอะไร
แม่รถคีบ
ไหนครับ
พ่อเวียงตัวนะ
อ๋อใช้รถคีบเลย ดูดิดูดินี่มารอตรงนี้เฟลลี่ <laughs> โอ้
อุ้ยหนูจริงนะเนี่ย
ดูดิว่า จะต้องแขวนสูงขนาดไหนถึงจะพอกับความยาวของประทัด เท่าไหร่นะหนึ่งเท่าไหร่นะ10,000ใช่ไหม
10,000 นัด
โอ้ใช้คนขึ้นเฮ้ยพ่อลอยได้ พ่อลอยได้อ่ะ
ใช้รถคีบลอย ไปแล้วรถคีบ
<laughs> ยังไม่หมดเลย แต่ว่าก็ยังไม่หมด
ข้างล่างก็ยังไม่หมดอ่ะแม่
เพราะยังยาวอยู่เลยอ่ะ ยังเหลือเยอะอยู่เลย
ก็จุดทั้งลูกไปสี่ครับ
อะไรคะ หรอ ใช้ไปที่
แม่แล้วแม่จ๋าพอมันเห็นที่จุดเนี่ยพ่อจุด
จ๋า เอา
เนี่ยมันม้วนเลยนะถ้าพ่อจุดอ่ะ
ใช่ไหมมันก็ม้วนเลยใช่ไหมแต่ว่ามันจุดไม่ได้มันต้องทำให้มันตรงๆเปล่า
ใช่
ตรงแล้วอย่างเท่ล่ะ เท่ปะ
เท่ดี อยากไปดูประทัด
ได้ครับ
นี่อยากไปดูประทัด
ได้ค่ะ <laughs> พ่อเอาขึ้นต่ำไปเปล่า
ไม่อุ้มหนูเลยอ่ะ
แล้วหนูจะอุ้มขึ้นเหรอหนูจะขึ้นเหรอ
ก็ยังเหลือยาวอยู่
เดี๋ยวขาดลูกเดี๋ยวขาด
พัดเดี๋ยวขาด เหมือนกระสุนปืนเลยเนาะ
ใช่เหมือนกระสุนปืนอ่ะ
เดี๋ยวดีแล้วจะทำยังไงต่อที่เหลือ ช่วยกันใหญ่ช่วยกันใหญ่
เดี๋ยวไม่ต้องพลิกไม่ต้องพลิกเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวไม่ดัง พอทำให้
ครับเดี๋ยวถ้ามันขาดนะมันจะไม่ดังเลยเฟนอย่าเหยียบ
เฮ้ย
มานี่ค่ะอย่าเหยียบเฟิร์สคาร์ดอย่าเหยียบนะลูก
อาจูไปเยอะเลย
เฟิร์สคาร์ดเดี๋ยวขาด
แม่มาจากสามนัด
ครับรถอ่ะ
เราเคยดูมันมีความวิ่งเกาะ อาบ้า
หนีไปแล้ว อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่า ตอนจุดจะเป็นยังไงจะดังขนาดไหนแล้วก็จะใช้เวลานานขนาดไหนนะ เดี๋ยวเรามารอดูตอนจุดดีกว่ามา นานเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยน้องล้มชวนน้อง
โอ้ยเบิร์ด